สวัสดีครับคุณผู้ชมพวกผมแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับสำหรับนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับมีรูป สวยๆ น้องถ่ายเองแบบนี้เนี่ยเป็นกล้องฟิล์มด้วยเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจาก น้องโยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าน้องมาไลฟ์เมื่อไหร่ผมก็จะมา สรุปเรื่องราวที่น้องไลฟ์ให้ได้รับชมรับฟังกันตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมจะทำสิ่งนี้เพื่อน้องนะครับก็ต้องบอกว่า ไลฟ์ที่ผ่านมาของน้องโยเกิร์ตเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย อ่าเป็นไลฟ์ที่สนุกมากๆอีกหนึ่งไลฟ์นะครับตอนแรกเนี่ยน้องตั้งใจว่าจะเอาไอ้การ์ดที่แฟนคลับเขียนส่งให้น้องในงาน Heart to Heart เนี่ย มาอ่านต่อเพราะเหลืออีกปึกใหญ่เลยนะครับแต่ว่า ด้วยความที่น้องมาไลฟ์ช้านะครับไลฟ์ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับก็คือน้องเราเข้าใจน้องแหละเพราะน้องเรียนอยู่ด้วยนะครับ ก็ต้องเคลียร์งานเคลียร์การบ้านเคลียร์อะไรแล้วก็อาจจะเรื่องของการทำงานในวงอีกที่ น้องแต่งหน้าทำผมจัดเต็มมากทรงผมสวยมากๆเลยรอบนี้นะครับเป็นปีถักเปียสองข้าง แต่งหน้าเต็มแบบสวยเลยนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจน้องเยอะนะครับก็ทำให้น้องกว่าที่น้องจะมาไลฟ์เนี่ยก็ใกล้เที่ยงคืนและก็เลย น้องก็เลย น้องก็เลยเปลี่ยนจากที่ตั้งใจว่าจะอ่านจดหมายต่ออ่านการ์ดต่อเนี่ยเป็นมานั่งพูดคุยกันธรรมดาแทนซึ่ง มันก็ไม่ธรรมดาหรอกครับเพราะว่าไลฟ์โยเกิร์ตเราก็ทราบกันดีอยู่ว่า สนุกสนานแค่ไหนนะครับใครติดตามกันก็น่าจะรู้นะครับแล้วก็ มาไลฟ์นี้เนี่ย ก็จะมีหลายๆเรื่องที่น้องมาพูดมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ก่อนจะพูด เรื่องต่างๆก็ขอพูดถึงเรื่อง รูปกับคลิปวันเด็กที่น้องลง ให้ดูก่อนเนาะในช่วงวันเด็กอ่ะก็ต้องบอกว่า โห ผมดูแล้วว้าวมากๆเลยนะครับการคือน้องอ่ะน่ารักตั้งแต่เด็กเลยอ่ะโตมาเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้องสวยน่ารักมากๆแต่พอเห็นตอนเด็กแล้วแบบโอ้น่ารักอ่ะน่ารักดู น่ารักสดใสแล้วก็ขี้เล่นมาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะนะครับเห็นแล้วแบบ ต้องต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่น้องอ่ะน่าจะเลี้ยงน้องมาดีมากๆจริงๆทำให้น้องเป็นเด็กที่ สดใสร่าเริงมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคอยสร้างความสุขให้แก่ทุกคนได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็ น้องก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยตัวน้องสมัยเรียนมัธยมหรืออะไรเงี้ยน้องเป็น extrovert นะครับก็แบบ ชอบอยู่กับเพื่อนไปไหนกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า พอโตมาตอนนี้เนี่ยกลายเป็นน้องเป็น introvert ซึ่ง อาจจะแบบชอบอยู่คนเดียวหรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไอจะ extrovert หรือ introvert อะไรก็ตามผม ผมไม่สนใจหรอกผมรู้สึกว่า น้องจะเป็น extrovert หรือ introvert ยังไงก็ได้แต่ ถ้าน้องเป็นเด็กดีแบบนี้ น้องทำตัวดีแบบนี้ยังไงผมก็สนับสนุนอยู่แล้วนะครับน้อง เก่งมากๆทำตัวดีมากๆจริงน่าชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็ ในไลฟ์นี้เนี่ย น้องมาพูดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือน้องคิดถึงแพมแพมพี่แพมนะครับจริงๆก็น้องก็ยังเจอกันอยู่แหละเพราะว่า เรียนสถาบันเดียวกันนะครับ แต่ ถ้าพูดในมุมของแฟนคลับอะ ผมคิดถึงโมเมนต์ที่โยเกิร์ตกับแพมแพมอยู่ด้วยกันมากๆตอนอยู่ในวงนะคือแบบ โอ้เป็นคู่หูคู่ฮาคู่ซีคู่ อริที่รักแบบคณิงปิงเลยอ่ะคือแบบโอ้โห ดูแบบ จะบอกว่าต่อยตีนก็ไม่ได้ <laughs> มันไม่ขนาดนั้นแต่แบบเอออยู่ด้วยด้วยกันแล้วสนุกอะสนุกมากๆดูเพลินมากๆนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือสองคนนี้เป็นเด็กที่จิตใจดี มากๆทั้งคู่ นะครับ คือความคิดความอ่านดีทั้งคู่แล้วก็ ทำตัวดีปฏิบัติตัวดี มาตลอดซึ่งผมก็ชื่นชมน้องทั้งคู่ทั้งโยเกิร์ตทั้งแพมแพมนะครับก็แอบ ฝันลึกๆว่าเราจะได้เห็นโมเมนต์สองคนนี้ปรากฏตัว ด้วยกันคู่กันอีกครั้งในอนาคตนะ แบบ อาจจะหมดสัญญาไปจัดงานแฟนมีตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแอบหวังลึกๆไว้ประมาณนั้นเลย นะครับก็ เป็นใจเอาใจช่วยทั้งคู่แหละทั้งโยเกิร์ตทั้งแพมแพมนะครับก็ ขอให้ เก่งๆเฮงๆ เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะแล้วก็ คิดถึงคิดถึงโมเมนต์ของน้องทั้งคู่มากๆนะครับอ่ะ มาเรื่องต่อไปที่ผมรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ทำให้ผมเอ็นดูโยเกิร์ตรักโยเกิร์ต มากๆจนถึงทุกวันนี้เลยก็คือจิตใจของน้องที่เป็นจิตใจเป็นเด็กที่จิตใจดีมากๆนะครับคือ รอบนี้น้องมาเล่าให้ฟังว่า น้องอะอยากเก็บรูป photo set ของตัวเองให้ครบนะครับ ซึ่งน้องก็ไปเช็คใน ตลาดแล้วมันก็ ราคาพอประมาณอยู่ แล้วก็มีเพียงไม่กี่เซตเท่านั้นนะครับ ซึ่ง น้องก็พูดมาประโยคนึงว่าน้องรู้สึกเกรงใจ เพราะว่า ถ้าน้องไปซื้อ มาเก็บของลูกตัวเองมาเก็บเนี่ย กลายเป็นว่าไปแย่ง โอกาสของแฟนคลับที่เขาอยากเก็บรูปน้องหรือเปล่า ซึ่งผมรู้สึกว่าโหฟังประโยคนี้เข้าไปคือ ว้าวเลยอ่ะ คือไม่นึกว่า เด็กคนหนึ่งจะคิด ในมุมนี้ได้ถึงขนาดนี้อ่ะ คือแบบ โหน้องน้องจิตใจดีมากๆเลยอ่ะ คือจริงๆคือ อ่ะอยากได้ของอยากได้รูปตัวเองไปซื้อมามันก็จบอ่ะ คืออย่างอย่างผมผมอยากได้ของอันไหนอันไหนผมไปซื้อมาผมก็จบอ่ะ แล้ว เออ แต่ผมไม่เคยคิดเผื่อต่อเลยว่าเฮ้ยไอ้ พอเราไปซื้อเสร็จอ่ะ คนที่เขาอยากได้มากกว่าเรา มันเขาจะ เขาจะได้ของไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วโยเกิร์ตเขาคิดเผื่อไปถึงแฟนคลับตรงนี้ เลยว่า ถ้าฉันซื้อแล้วรูปมันไม่มีอีกแล้วอ่ะ ก็กลายเป็นว่าแฟนคลับไม่มีรูปฉันให้เก็บหรอหรือยังไง คือแบบโอ้โห สุดจริง สุดจริง อันนี้แบบสุดจริงๆ น้อง แล้วสุดท้ายน้องก็เลยแบบว่ามาบอกว่า ถ้าแฟนคลับท่านใดมีเซต photo set เซตที่น้องขาด เกินหนึ่งชุดเนี่ย ช่วยส่งมาให้น้องหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้เห็นเลยว่าน้องเป็นคนที่ จิตใจดีมากๆจริงๆ ประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็ มาครั้ง ช่วงท้ายๆไลฟ์น้องก็มาพูดว่า อยากเล่นกีฬาสีนะครับ ซึ่ง กีฬาที่ น้องอยากเล่นมากเลยก็คือพวกวิ่งวิ่งแบบวิ่งแข่งจริงๆ ไม่ใช่วิ่งไดโนเสาร์อะไรเงี้ยน้องอยากเล่นมากๆนะครับ แล้วก็ แชร์บอลน้องก็ยังอยากเล่นอยู่ ซึ่ง คราวที่แล้วถ้าใครจำกันได้ใครได้ไปดูสดๆ ก็จะเห็นว่า น้องโยเกิร์ตเนี่ย โชว์ฟอร์มในฐานะตัวปัดลูกได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับ ปัด คือ มีแมตช์หนึ่งที่เล่นแล้วน้องเป็นตัวปัดและซัดจังอยู่อีกสีหนึ่ง เป็นตะกร้า ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตอนซีซั่นแรก ตอนงานกีฬาสีครั้งแรกซัดจังโชว์ฟอร์มแบบ โอ้โห เอ็ม วี พี ของงานมากๆ รับได้หมดทุกลูกถือมือตะกร้ามือเดียวรับชิลมากในตัวนิดเดียวอ่ะ แต่ว่า มารอบเนี้ยอ่ะ รอบที่ผ่านมาก็โยเกิร์ตเนี่ย เป็นตัวปัดแล้วมาชนกับซัดจัง แล้วก็ปัดลูกสำคัญสำคัญไว้ได้เยอะมากนะครับ ถึงแม้สุดท้ายจะแพ้ไปแต่ก็ โชว์ฟอร์มได้ประทับใจมากเล่นเอาพี่ซัดจังปาดเหงื่อ คือแบบโอ้โห น้อง น้องสุดจริงนะครับ สุดจริงก็น้องก็พูดว่า อยากเล่น แชร์บอลอีกในกีฬาสี นะครับ ก็เห็นพูดเล่นๆว่ามาฟอร์มทีมกันไหมแบบ มีตัวเก่งๆมารวมกัน เช่นคณิงคณิงชอบเล่นตะกร้าเหมือนกัน หรือฟอร์จูนเหมือนตัวชูตอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้ามารวมๆกันนี่เป็นแบบ Dream Team ได้เลยนะ ก็ ก็รู้สึกว่า เออ Official Official เนี่ย น่าจะจัดกีฬาสีให้อีกครั้งก่อนที่รุ่นสองจะหมดสัญญานะ เพราะคนเยอะๆอยู่น่าจะสนุกอะ่ะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ก็ผมก็อยากให้ทำมากๆ เพราะว่าเห็น member หลายๆ คนเรียกร้องมาอ่ะเนี่ยโยเกิร์ตคนหนึ่งแล้ว แล้วก็วันก่อนคณิงก็พูดอีกว่าอยากเล่นกีฬาสีอยากเล่นแชร์บอลอีกนะครับ ก็ฝาก Official ไป คิดกันด้วยนะ ว่าควรทำหรือไม่ควรทำอย่างไรแล้วแต่ละกันนะครับ ส่วน ไลฟ์ของน้องโยเกิร์ตไลฟ์นี้ก็เป็นไลฟ์ที่มีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้อ่านจดหมาย เพราะว่าผมก็รออยู่ว่าน้องจะอ่านจดหมายของผมเมื่อไหร่ใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ถึงแม้น้องจะไม่ได้อ่านจดหมายแต่ไลฟ์ของน้องก็ยังคงสนุกสนานทำให้ผมมีความสุขได้ดีเช่นเคยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องโยเกิร์ตเสมอนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันแน่นอนนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ